อาจารย์นอตตี้นะครับพร้อมด้วยภรรยานะครับจะได้ถวายเครื่องสักการะบวงสรวงในองค์เทพยุวดาเจ้า ซอครับถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วเชิญทางนี้ด้วยนะครับ นะครับเตรียมธูปสิบหกดอกสองชุดนะครับแล้วก็เตรียมไว้เยอะๆนะครับให้ผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับจะได้ร่วมถวาย ขอสิบหกดอกอีกหนึ่งชุดนะครับ ครับเดี๋ยวทีมงานนะครับแจกให้กับผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ สักคนละเก้าดอกนะครับ ให้อาจารย์นอตตี้กับสปนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับตามผมกล่าว จะได้ถวายเครื่องบวงสรวงสักการะบูชาแด่บรมครูปู่ใหญ่พร้อมด้วยองค์เจ้าปู่อนันตนาคราชปู่ดำเสนสิริจันทาท้าวเวสสุวรรณอันเลืองเดชวิเศษสุดและบรมครูแห่งตำหนักปู่ใหญ่ ยะมะหังคูอาจาริยังสรนังคโต อิมินาสการเรนะตังคูอาจาริยังอภิปูชยามิทุติยัมปิยะมะหังคูอาจาริยังสรนังคโต อิมินาสการเรนะตังคูอาจาริยังอภิปูชยามิตติยัมปิ ยะมะหังคูอาจาริยังสรนังคโต อิมินาสการเรนะตังคูอาจาริยังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าให้เอ่ยชื่อนามสกุลครับ ขอตั้งจิต วันทา บูชาท่าน บรมครู แห่งตำหนัก ปู่ใหญ่ ข้าพระเจ้า จะขอชัยยะ พระมหาบารมี ครูผู้รู้ ครูเลขครูยัน ครูพันคาถา ครูสรรพสิทธิวิทยา ได้ทรงโปรด เมตตา เสด็จมา รับเครื่องสักการะบูชา ของข้าพระเจ้า ที่ได้จัดสรร จัดเตรียม บัพพีสังเวย ในวันนี้ โดยนะโมเม พระภูมิเทวนัง นาคาเทวนัง นาคีเทวนัง ฤาษีเทวานัง เทพยุวดาเจ้า ภูปะทีปะ จะบุพังสการะ วันทนัง สูปะพยัญชนะ สัมปนัง โภชนานัง สาลีนัง สปริวารัง อุทากังวรัง อาคัจจันตุ ปริพุนชันตุ สัพพทา หิตายะ สุขายะ สันติเทวา มหิติกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อโรคเยนะ สุเข นัจจะ บรมคูปีพาททำเพลงเสมอเข้าที่ ข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้า ขอตั้งจิต น้อมถวาย เครื่องสักการะบวงสรวง อันมีใบสี บัลลังก์นาคราช ทั้งเจ็ดเสียน แผ่บารมี เต็มพระองค์ ส่งพระญาณ น้อมถวาย บายสีหลัก ชัยบารมี ทั้งห้าชั้น เบื้องซ้าย และเบื้องขวา น้อมถวาย บายสีพรม เปิดบารมี บายสีเทพ เปิดหัวใจเศรษฐี บายสีปากชาม บูชาบรมครู น้อมถวาย บุรีมาโค ผลละหมากลากไม้ ก้าวอย่างอันเป็นมงคล ขนมหวาน อันเฟื่องฟู หรือชื่อหรือนาม ธัญพืช อันเจริญงอกงาม ก้าวหน้าก้าวไกล น้ำอันเป็นมงคล ทั้งเก้านี้แล้วไซ เดองค์เทพยุวดาเจ้า ขอท่านทั้งหลาย ทรงโปรดเมตตา รับเครื่องสักการะบูชา ของข้าพระเจ้า เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลละนานเทิน สาธุสาธุสาธุ ครับอาจารย์นอตตี้ นะครับกับซอปอนะครับให้นำธูปนะครับ อย่างละสามดอกปักที่บัลลังก์ใบสีนาคราชพร้อมด้วยใบสีหลักที่ได้ตั้งเบื้องซ้ายเบื้องขวาแล้วธูปที่เหลือให้ปักในเครื่องสักการะบวงสรวงได้เลยนะครับ